หลังเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ล่าสุดโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่ง มีผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เต็มจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์แล้วนะครับ แต่ประชาชนยังสามารถรอรับสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ ถ้ามีคนกดรับสิทธิ์ แล้วก็ไม่ได้ใช้หรือใช้ไม่หมดภายใน สาม วันนะครับ ด้านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ครับบอกว่านักท่องเที่ยวที่ลงทะเบียนสูงสุดอันดับหนึ่งมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ โดยส่วนใหญ่ใช้สิทธิ์ที่จังหวัดเชียงราย รองลงมาก็คือเชียงใหม่ น่าน แพร่ และพะเยาตามลำดับครับ มีการใช้สิทธิ์ไปแล้วทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งนะครับ เป็นส่วนลดโรงแรมแล้วก็ที่พักกว่า เก้าพัน ครั้ง ร้านอาหาร หนึ่งพัน ครั้ง ที่เหลือเป็น คาเฟ่ ร้านของฝาก และกิจกรรมอื่นๆครับ
เพราะฉะนั้นวันเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนั้นสื่อหลายสื่อก็เห็นว่ามันไม่กระเพื่อมมันไม่หมดเหมือนเอ่ออะไรต่อมีอะไรขอเฟสสองไหมอะไรยังไงนะครับซึ่งเราคำนวณไว้นะครับ หนึ่งหมื่นสิทธิ์เนี่ยนะครับ สองเดือนก็คือพฤศจิกาธันวา ถ้าคนมาใช้วันละประมาณสองร้อยคนเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าอยู่ในโควต้าละ นะครับ แต่พอ เปิดเข้ามาจริงๆคนมาใช้สิทธิ์อยู่ประมาณสักวันละประมาณเกือบพัน ก็ถือว่าทะลุ เป้าหมายของเราเนี่ยนะฮะสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมดวงตะวันจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานประกอบการที่ร่วมโครงการบอกว่าปัจจุบันโรงแรมรับนักท่องเที่ยวที่ผ่านโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งเกือบเต็มโควต้าหนึ่งร้อยสิทธิ์แล้วนะคะแต่ปัญหาที่สะท้อนมาจากนักท่องเที่ยวก็คือเงื่อนไขที่ต้องใช้สิทธิ์ภายในสามวันหลังจากลงทะเบียน ขณะที่ผู้ประกอบการก็มองว่าส่วนลดที่รัฐบาลช่วยอุดหนุนซึ่งจะได้รับเงินในเดือนมกราคมปีหน้าเลยเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานมีผลต่อสภาพคล่องค่ะ
เป็นเป็นการโปรโมทที่ค่อนข้างดี แล้วก็อยากให้เป็นแบบนี้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะเพิ่มจำนวนสิทธิ์เนาะ อันที่หนึ่งสอง ก็อาจจะขยายไปช่วง low season ที่มันกำลังจะเข้ามาถึงนะคะ ปัญหาก็คือเรื่องของการจองเนี่ย อยากให้จองล่วงหน้าได้ เพราะว่าลูกค้าจะได้ plan ทุกเรื่องของเขา แล้วก็ตั้งใจจะมาท่องเที่ยวเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อุปสรรคก็คงมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องฝั่งผู้ประกอบการเนาะว่าการชำระเงินให้ผู้ประกอบการระยะมันยาวเกินไป ทำให้ผู้ประกอบการอาจจะไม่มีสภาพคล่อง
ไปคุยกับนักท่องเที่ยวกันบ้างครับ อย่างนักท่องเที่ยวคนนี้นะครับ มาจากกรุงเทพมหานคร บอกว่ารู้ครับว่ามีโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่ง แต่ลงทะเบียนไม่ทัน เพราะระยะเวลาสั้น การประชาสัมพันธ์น้อย แล้วก็ไม่ทั่วถึงนะครับ เสนอให้เพิ่มระยะเวลาในการใช้สิทธิ์ แล้วก็จำนวนเงินสนับสนุนในการท่องเที่ยวครับ
มันอาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่านี้ แล้วก็ในเมื่อรัฐบาลต้องการให้คนไทยเที่ยวในเมืองไทย ให้เงินกระจายในส่วนของทางภาคโซนภาคเหนือเนาะมันเป็นช่วง high season นะคะ อาจจะต้องลงงบให้เยอะกว่านี้ แล้วก็ มีการกระจายประชาสัมพันธ์มากกว่านี้ค่ะ ที่ไม่ใช่แบบประกาศแค่แบบสัปดาห์สองสัปดาห์ปุ๊บก็หมดอาจจะแบบประชาสัมพันธ์ก่อน แล้วก็ให้ทางร้านหรือว่าเป็นโฮสเทลอะไรเงี้ยเข้าร่วมให้เยอะกว่านี้ค่ะ เพื่อที่จะได้แบบส่วนใหญ่เขาก็จะเข้ามาเเขาเรียกอะไรเข้ามาใช้จ่ายกันช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าเดือนธันวามัน high season ของประเทศไทยอยู่แล้วอะค่ะ
ผู้ประกอบการโรงแรมในภาคเหนือต่างเห็นตรงกันค่ะว่าโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งถือว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวได้บางส่วนแต่ก็อยากให้มีมาตรการเพิ่มเติมค่ะ
เป็นโจทย์อันนึงที่คิดว่ารัฐบาลก็อยากจะช่วยกระจายเรื่องการใช้จ่ายสู่ภาพ ของของท้องถิ่น หรือว่ารัฐย่าที่เขาเรียกกันก็คือ คนที่มีรายได้น้อย เขาปกติเขาต้องจ่ายวันละสองร้อย ถ้าเราคนละครึ่งเราเขาจ่ายแค่ร้อยเดียว ยังเซฟเงินของเขาไว้ร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็การใช้จ่ายเงินออกไปสองร้อยตามปกติ น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ
นายกสมาคมโรงแรมจังหวัดเชียงรายนะครับ บอกว่าโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่ง แม้จะไม่ประสบความสำเร็จ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการน้อย แต่ก็เห็นถึงความตั้งใจครับ เพราะความยุ่งยากในการใช้บริการนะครับ ทำให้ได้รับประโยชน์น้อยเมื่อเทียบกับโครงการเที่ยวด้วยกันครับ